สวัสดีครับ ก็มีน้องคนหนึ่งนะฮะ ส่งข้อความมาหาผมนะครับว่า พี่ครับขอชาเขียวหน่อยครับ วันนี้เลยผมก็มาทำให้ดูเลยฮะ ก็เริ่มแรกเราก็ล้างแก้วนะฮะ แล้วก็ใส่ครีมครับ 1 ช้อน อัตราส่วนนี้ไม่รู้นะ <laughs> น้ำตาลอีก 1 ช้อนนะฮะ แล้วก็เราก็มาเตรียมเป็นชาเขียวนะฮะ ชาเขียวแล้วก็ทำแก้วต่อแก้วครับ เอาอันเก่าทิ้งครับ แล้วก็ใส่อันใหม่ ถ้าเราเอาอันเก่ามันจะไม่อร่อยครับ มันจะฝาดแล้วมันจะเพี้ยนครับ ถ้าชาใหม่มันจะหอม ถ้าเป็นชาเขียวแนะนำนะครับ ของตรามังกรบินนะ ก็คือห้ามแช่ชาไว้นานนะครับ ให้แช่ประมาณนิดนึงอะครับ ประมาณ 1 2 3 วิประมาณนั้นนะครับ ถ้าแช่ไว้นานสีมันจะเปลี่ยน แล้วรสชาติมันจะแปลกไปเลยครับ ลองทำกินดูครับ ผมก็สอนได้เท่าที่สอนครับ แล้วเริ่มแรกก็ตีครับ ตีเข้าไปครับ ตีอย่างเดียวครับ แล้วก็ใส่นมข้น 2 ช้อนโกยนะ ไม่ใช่ 2 ช้อนตักนะ แล้วก็เทนมสดครับ ลืมเลย ลืมทิปครับ ก็เทเข้าไปฮะ เทจนกว่ามันจะพอดีมือเราฮะ ตีจนกว่ามันจะหนืดมือเราอะครับ แล้วก็มาเตรียมแก้วนะ ปั่นใส่แก้วอีกทีหนึ่งฮะ ก็มีหลายคนสงสัยนะฮะว่าที่เทไปเทกลับนี่คืออะไร ก็คือตีฟองนะ ถ้าเราตีกับแก้วที่ชงมันกระจายออกครับ มันล้นออกมา เราก็ต้องตีใส่แก้วพลาสติกนะฮะ อันนี้คือเห็นหลายคนถามมามากเลย ก็คือทำไมต้องเทกลับไปกลับมา ก็นี่แหละครับ ดูคลิปนี้ดีกว่า ก็เดี๋ยวเข้าใจนะครับ ก็เทชาเขียวลงครับ ก็สูตรนี้นำไปใช้ได้นะฮะ สำหรับคนที่อยากขาย หรือว่าอยากทำธุรกิจส่วนตัว ก็ไม่หวงครับ ก็ฝากติดตามไว้ครับ แล้วก็โรยนมครับ ใส่นมข้างบนนิดๆ เพื่อความน่ากินครับ ก็ฝากกดติดตามกดหัวใจด้วยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจตามคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ก็คือจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ